โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ อยู่กับผมเอง Sharky นะครับ อยู่กับเกม 99 คืนในป่านะ เพิ่งอัปเดตมาเลยนะครับทุกคน อาทิตย์นี้นี่เพชรคูณ 2 เลยนะ อย่าลืมไปเล่นกัน แล้วก็มีคลาสใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ 3 คลาส เดี๋ยวก็จะมารีวิวคลาสนี้ก่อนละกันนะ คลาส Necromancer นะครับ ผมจะเรียกมันว่าคลาสพ่อมดละกัน เราจะเกิดมาพร้อมกับไม้เท้านะครับ แล้วก็ความสามารถของมันเนี่ยสามารถดูดวิญญาณพวกลัทธิได้นะ พอดูดเสร็จปุ๊บสามารถเอาวิญญาณเนี่ยไปฟื้นคืนชีพให้พวกลัทธิเป็นพวกของเราได้นะ แล้วก็สามารถเรียกคืนชีพมาได้ถึง 6 ครั้ง มีพวก 6 คนนั่นแหละ แล้วก็ข้ามไปเลยนะ เลเวล2 เลเวล2เนี่ย เวลาเราฟื้นคืนชีพพวกลัทธิมา มันจะทำให้พวกลัทธิ damage แรงขึ้นนะ 3 นี่ อ๋อ ถ้าเรามีพวกลัทธิเยอะ มันก็จะมองเห็นตอนกลางคืนได้ไกลขึ้นอย่างนี้เหรอ โอเคฮะ 400 Robux โอ้โห ข้ามขั้น 2 ขั้น 3 650 Robux นี่ โอ้โห ได้เกลือ ขอดีๆหน่อย ไม่เอาอันเนี้ย เกิดใหม่พร้อมไฟฉายไม่เอา มองเห็นตอนกลางคืนไม่เอา ลดความ อันนี้ก็ได้ไหม ลดความหิว 10% ถือว่าช่วยได้นิดนึง โอเคครับ ไปลุยกันเลย เดี๋ยวก็จะไปรีวิวในเกมนะว่ามันทำอะไรได้บ้าง อ่ะ ก็ฝากร้านผมหน่อยนะครับ Sharky Shop นะ ใครอยากซื้อไก่เพชร ไก่คลาสไซบอก ก็ไปซื้อในเว็บได้นะครับ ไป ลุยกันเลย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย โอเคฮะ เมื่อกี้ผมได้ไปลองเล่นคลาสนี้มาแล้วนะ นี่ พวกลัทธิที่ผมฟื้นคืนชีพมา เดินตกลาวาตายหมดเลย มันหลบลาวาไม่เป็นนะไอ้พวกนี้ ใครเล่นคลาสนี้ก็ระวังกันด้วย มาเดี๋ยวมาลอง damage ให้ดูนะ ตอนนี้ผมมีลูกสมุนอยู่1ตัว ไปจัดการมัน โอ้ตีแรงมาก แค่ตัวเดียวเนี่ย ได้เยี่ยง เก็บวิญญาณกัน damage มันพอๆกับค้อนลูกตุ้มเลยนะ แรงมากเลยนะ แค่ตัวเดียวเนี่ย โอเค ได้พวก เดี๋ยวมาเคลียร์ตรงนี้ต่อนะครับ สะสมวิญญาณ จัดการมันให้หน่อยตัวเนี้ย โอ้โห ตายโคตรเร็ว แค่2ตัวยังโหดขนาดนี้ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน เฮ้ย เหลืออีกตัวหนึ่ง จัดการมัน เก็บผ้านแผลครับ เฮ้ย เอาทำไมไม่ตีแมงป่องให้อ่ะ เดินมาตีมันดิ เออ นี่อีกตัวหนึ่งจัดการมัน เฮ้ย ไอตัวที่เราฟื้นคืนชีพมามันเดินสิงร่างกันเลยอ่ะ โอเค ข้างบนมีข้อเสียของมันก็มีนะ มันไม่สามารถขึ้นที่สูงได้นะครับ ไอตัวที่เราฟื้นคืนชีพมา มีอีกตัวหนึ่งไว้ ไอ ดูดวิญญาณ โอเค ได้พวกมาแล้วฮะ ตอนนี้เรามี โอเค 6 แล้ว นี่ 6 ตัว เนี่ยมาจัดการตรงนี้หน่อย เราไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้โห แป๊บเดียวพวกลัทธิเดี้ยงเลยอ่ะ โอ้โห <laughs> ตายโคตรเร็ว เดี๋ยวผม หาสร้อยก่อน เดี๋ยวมาเสกบอสนะ โอเคครับ นี่มาลองกับแมมมอสบ้าง มา กองทัพลัทธิกับแมมมอส โอ้โห แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวแมมมอส อุ้ย เนื้อสุกเลยเหรอ ตีแมมมอสแล้วเนื้อสุกด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย ดีอ่ะ เฮ้ย มีลูกสมุนเราตุย โห ฟื้นคืนชีพใหม่ก็ได้ จะได้มี6คน โอเคครับ ตอนนี้ผมมีสร้อยครบแล้วนะ มาเสก เดี๋ยวเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราให้ลูกสมุนเราจัดการ เป็นไง เอ้า ทำไมมันไม่ตี เฮ้ย อย่าไปเหยียบหัวอย่างนั้นดิ มันก็ตีไม่ถึงอะดิ โอ้ย โอ้โห ตายแล้วหนึ่ง ทำไมบอสตีแรงยังวะ อย่างนี้เรา โอ้โห ตุยไปแล้ว2 ลูกน้องเรา โอเค ฟื้นคืนชีพบอส โอ้ย ต้องใช้10วิญญาณเลยเว้ย โอ้โห เดี๋ยวไปสะสมวิญญาณก่อนนะ บอสมันนี่น่าจะโหดนะฮะ มาละ ฟื้นคืนชีพ นี่ โอ้โห ไม่อยากคิดสภาพเลยถ้าเรามีลูกสมุนเป็นบอสลัทธิ6ตัว แม่งจะโหดขนาดไหน แต่มันสะสมวิญญาณยาก พามาลองกับหมีหน่อยฮะ หมีป่า จัดการมัน โอ้โห แป๊บเดียว แป๊บเดียวหมีตุยเลย โอ้โหโคตรแรงเลยอ่ะ เอาดิ โอ้โห ลูกน้องเราก็ตาย เดี๋ยวเอาไอ้พวกนี้อยู่นิ่งๆก่อน เดี๋ยวลองเอาไปเอาบอสไป1-1มา 1-1กับหมีแฮะ จะสู้หมีได้หรือเปล่า เอาดิ เอา เฮ้ย ให้มาสู้กันแล้วไปขี่หลังกันทำไมวะ เอาดีๆ เอาดีๆ สู้มัน โอ้ ไม่ไหวแล้ววะเนี่ย บอสลัทธิจะตายเอาเนี่ย โอ้ ดูทรงแล้ว โอเค ไม่รอดแฮะ ทำไมหมีโหดกว่าวะ อุ้ย รู้งี้ มันต้องแบบเน้นลุมเว้ย ใครเล่นคลาสเนี้ย เน้นลุม มันต้องเน้นลุม มันถึงจะโหด โอเค โอ้ย ผมยังไม่ได้ลองตอนที่แบบตอนกลางคืนมันจะมองเห็นไกลเลย เดี๋ยวใกล้มืดแล้ว แต่ผมมีลัทธิแค่2ตัวเองอะ มันจะมองเห็นกลางคืนดีแค่ไหนวะ 2ตัว เฮ้ย แม่งเอ้ย เกือบตุย โอ้ย ฮิวก่อน โอ้ย ขนาดผมมีลัทธิแค่2ตัวยังมองเห็นแบบ สว่างขนาดนี้เลยนะ โอ้ ถ้ามี6คนแม่ง <laughs> จะสว่างขนาดไหน ถ้ามี6คน โอ้โห น่าจะ ไม่ต่างกับตอนเช้าเลยอะ โอเคครับทุกคน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ใครสนใจไก่เพชร ไก่คลาสไซบอร์กก็ไปซื้อในเว็บได้นะครับ บ๊ายบายฮะทุกคน